ครับ สวัสดีครับ พบกับเกียรติศักดิ์ พาม่วน channel นะครับ กับช่องทาง YouTube ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ อ่ะ วันนี้ผมจะพาเข้าห้องว่ายน้ำชมดูครับ เป็นน้ำสระของผมเองนะครับ ขุดไว้นะครับ อยู่ไร่สวนบ้านวังหิน อำเภอบ้านแท่นนะครับ จังหวัดชัยภูมิ อ่ะพี่น้อง เฮ้ย โอ้ โอ้ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเราซื้อลูกบอลหลายๆสีมาลงเล่นดีกว่า เอาไปกันเลย สวัสดีทุกคนครับ สวัสดี สวัสดีก่อน
สวัสดี
มื้อนี้อย่าลืมกดติดตาม ซับสไครบ์ แชร์นะครับ คลิปนี้ฝากไว้ 2 นาทีนะครับ โอ้ โอ้ my god โอ้ โอ้ ดินเย็น น้ำเย็นมาก เอ้า เฮ้ย ปู ปู
ไหน ไหน ไหน
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
รูปู เราจะมาดูกันนะครับ เราจะเอาปูในรูได้ไหม ปาด ตัวใหญ่มาก เฮ้ย โอ้ย ไม่แน่ใจว่ารูปูหรือรูอะไร รูปูแน่นอน ปล่อยมันนะครับ ปล่อยมันคือ เราต่อไปเราจะแพร่พันธุ์ขยาย จักนาทีแล้วแม่ 2 นาทีก็กดหวัง แพร่พันธุ์ขยายบอกพ่อนะ พ่อจะฝาก
หนึ่งครึ่ง
โอเค หนึ่งครึ่ง ครับ คลิปนี้ฝากไว้ 2 นาที โอ้ พี่น้องทางสุพรรณก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดซับสไครบ์ เกียรติศักดิ์ พาม่วน channel เด้อ ทางสุพรรณบุรีนะครับ แฟน YouTube แฟนเพจ แฟนเฟซบุ๊ก โอ้ย เหนื่อย โอเคครับ คลิปนี้ขอฝากไว้ 2 นาที อย่าลืมกดติดตามช่องเกียรติศักดิ์ พาม่วน channel ช่องทาง YouTube นะครับ ครับ สวัสดีครับ